สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทย ชาวลาว และชาวต่างประเทศทุกคนทุกคนครับ พี่น้อง มาย่างกุ้งครับมื้อนี้ โอ้ จวดเบียร์ครับมื้อนี้ โอ้ น้ำจิ้มครับ มีคนเลยครับ นี่นะครับ สดๆ โอ้ นี่นะครับพี่น้อง โอ้ ฮ้อนครับ ฮ้อน โอ้ เอามาครับ โอ้ย คุยๆ เลยครับ อันนี้กุ้งสดเลยครับ โอ้ กุ้งจุ่มน้ำปลาเลยครับ โอ้ จุ่มเลยครับตัวนี้ โอ้โห ปลาหมึก โอ้โห ปลาหมึกครับ โอ้ย โอ้ย โอ้ ฮ้อนครับ ฮ้อนพี่น้อง ลองแกะเลยครับ ยังอีก โอ้ ตัวนี้ครับพี่น้อง โอ้ มันกุ้งครับ มันกุ้งครับ โอ้ย จุ่มนะครับ ย่างไปนำ กินไปนำครับ ซีฟู้ดแซ่บๆ โอ้โห โอ้ ขออนุญาตอีกครับ แก้วหนึ่งพี่น้อง โอ้ ปลาหมึกตัวใหญ่ๆ นะครับ ย่างไปอีก โอ้ กุ้งสดครับผม อันนี้เฮาบ่ย่างนะครับ เฮาสิจิ้มไปเลยครับตัวนี้ โอ้ ใสๆ เลยครับ โอ้ ใสๆ เลยครับ โอ้ มา <laughs> มาครับ โอ้ ปลาหมึกพี่น้อง โอ้ โอ้